ในอีกหัวข้อหนึ่งที่อาจารย์จะพูดวันนี้นะครับ ก็คือการวิเคราะห์คุณภาพน้ำทางเคมี การวิเคราะห์คุณภาพน้ำเนี่ยเราจะมี หลักๆ คือการวิเคราะห์คุณภาพน้ำทางกายภาพ กายภาพเช่นอะไรบ้าง เช่นพวกของแข็งในน้ำ พวกการวัดอุณหภูมิของน้ำ การวัดสีของน้ำ หรือการดูสีของน้ำหรือการวัดอะไร การวัดกลิ่นของน้ำ อันนั้นคือเป็นทางด้านกายภาพ คือสิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้ นะครับ สามารถวิเคราะห์โดยใช้ ประสาทสัมผัสของเราในการดูได้นะครับ แต่การวิเคราะห์ทางเคมี อันนี้มันเกี่ยวข้องกับสารเคมีที่อยู่ในน้ำแล้วนะครับ มันก็จะมีหลายพารามิเตอร์ที่เกี่ยวข้อง นะครับ เยอะมากนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือการวิเคราะห์ทางจุลินทรีย์หรือทางชีวภาพ ซึ่งในวิชานี้อาจารย์ไม่ได้พูดถึงทางด้านชีวภาพ อาจารย์จะเน้นไปตรงที่การวิเคราะห์คุณภาพน้ำทางเคมี การวิเคราะห์คุณภาพน้ำทางเคมีในน้ำเองมันก็จะมีหลายพารามิเตอร์มาก ถ้าเราเห็นในสไลด์เนี่ย มีเป็น10ตัว นะครับไม่ว่าจะเป็น pH COD DO BOD ไขมัน ซัลไฟด์ฟอสเฟตไนเตรตแอมโมเนีย TKN ยาฆ่าแมลงโลหะหนักอะไรต่างๆ พวกนี้คือทางเคมี ซึ่งในการวิเคราะห์คุณภาพน้ำทางเคมีนะครับ เราก็จะมีวิธีการที่เป็นวิธีมาตรฐานที่เขาใช้กันอยู่เป็นสากลนั่นคือเป็นที่ยอมรับในบ้านเรานะครับ โดยกรมควบคุมมลพิษหรือว่ากรมโรงงานอุตสาหกรรมเองก็ จะระบุค่ามาตรฐานเหล่านั้นว่ามีค่าเท่าไหร่ แล้วก็ระบุวิธีการมาตรฐานวิธีการวัดไปด้วย เพราะว่า พารามิเตอร์ที่เห็นตรงนี้มันจะมี บางพารามิเตอร์เนี่ยมันมีหลายวิธีการตรวจวัดนะครับ มีทั้งแบบง่าย แบบ พื้นฐานหรือแบบธรรมดากับแบบที่ ยากขึ้น ซึ่งเวลาเราจะวิเคราะห์คุณภาพน้ำเพื่อรายงานผลเนี่ย เราก็ต้องเลือกพารามิเตอร์ที่มัน ได้รับการยอมรับ และก็ระบุอยู่ในค่ามาตรฐานคุณภาพน้ำ จะทำให้เราสามารถรายงานผลนั้นได้ นะครับ คุณภาพน้ำทางเคมีที่เราเห็นในนี้มันมีเยอะมากแต่ว่าอาจารย์อาจจะพูดไม่หมดทุกตัวในนี้นะครับ แล้วก็ ในวิชานี้เองก็จะเน้นให้เรารู้เป็นทฤษฎีก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเทอมหน้าปี3เทอม1คุณจะได้ทำแลบ ในการวิเคราะห์คุณภาพน้ำตรงนี้ นะครับ ทั้งเทอมเลยนะครับ โดยแบ่งแลบไม่ว่าจะเป็นน้ำแล้วก็มีอากาศด้วยมีเสียงนิดนึง ก็ประมาณ9แลบด้วยกันนะครับอาจารย์จะเอาแลบที่ เรา มักจะเจอกันในการทำงานนะครับ ทีนี้ก่อนที่ดูรายละเอียดการวิเคราะห์เนี่ยจะให้ดูวิธีการวิเคราะห์ที่เป็นวิธีตรวจสอบที่เป็นวิธีมาตรฐานตามมาตรฐานที่ระบุไว้นะครับ อย่างเช่นอันแรกคือความเป็นกรดด่างก็คือ pH นะครับ อันเนี้ยวิธีมาตรฐานเราใช้ pH meter แต่ถ้าเป็นวิธีอื่น เราใช้กระดาษ pH หรือว่ากระดาษลิตมัสดูได้ แต่เจ้ากระดาษ pH หรือกระดาษลิตมัสนั้นเนี่ยมันไม่ใช่วิธีมาตรฐาน นะครับ เราไม่สามารถเอาผลจากการวัดด้วยกระดาษ pH ไป ส่งกรมต่างๆได้ก็ไม่ยอมรับ นะครับ ถ้าเราจะยอมรับผลการวัดตรงนี้เราต้องใช้หลักการของ อิเล็กทรอนิกส์ก็คือหลักการของ pH meter นะครับ ซึ่งเดี๋ยวการใช้ กระดาษลิตมัสแล้วก็การใช้ pH paper เนี่ยเดี๋ยว อาจจะเป็นอาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์นู้นวันที่ทำแลบเดี๋ยวจะให้เราลองเล่นดูไม่มีอะไรมากอันนี้นะครับ แค่เอามาจุ่มแล้วก็เทียบสีนะครับแต่ว่าจะให้เราคุ้นเคยอุปกรณ์อีกนิดนึงนะครับ มันไม่มีอะไรมากแค่เอามาจุ่มนะครับ ใช้งานแป๊บเดียว ตัวที่2ที่เป็นคุณภาพน้ำที่ อาจจะเป็นน้ำทิ้งก็ได้ครับน้ำทิ้งจากอาคารน้ำทิ้งจากที่อยู่อาศัยน้ำทิ้งจากโรงอาหาร น้ำทิ้งจากร้านค้าร้านอาหารหรือโรงงานบางประเภทที่เป็นโรงงาน อาหารหรือโรงงานที่มีโอกาสที่มีไขมันมาก พารามิเตอร์ตัวนี้เราเรียกเป็น Fat Oil and Grease หรือว่าเรียกย่อๆว่าเป็น FOG หรือ FOG ก็ได้นะครับ วิธีการวิเคราะห์ตัวนี้คือเราใช้การสกัดด้วยตัวทำละลายแล้วก็แยกหาน้ำหนักของน้ำมันและไขมัน นะครับ ในวันนี้จะให้ดูแค่ชื่อวิธีก่อน นะครับแต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียดการวิเคราะห์เดี๋ยวอาจารย์จะไล่ฟังหลังจากส่วนนี้นะครับ ตัวที่3คือปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำเราเรียกว่าออกซิเจนละลายหรือออกซิเจนละลายน้ำก็ได้ วงเล็บไว้คือ DO ย่อมาจากคำว่า dissolved oxygen นะครับ เป็นการวัดปริมาณออกซิเจนที่อยู่ในน้ำ วิธีมาตรฐานที่เขาใช้กันคือวิธี Enzyme modification แต่ปัจจุบันบ้านเราก็นิยมใช้เครื่อง DO meter หรือเครื่อง วัดค่า DO อาจจะเป็นวัดโดยหลักการ membrane หรือว่า วัดโดยหลักการของ แสงนะหรือเป็นหลักการ optical ก็ได้ นะครับ เพราะถ้าเป็นวิธี enzyme เนี่ยจะเป็นหลักการที่เราต้องมีการวิเคราะห์โดยการเติมสารเคมี และก็เอามาไตเตรตนะ ซึ่ง DO เนี่ยอาจารย์คิดว่าเดี๋ยวจะให้เราทำ อาจจะวันที่มาทำแลบเนี่ยวันใดวันหนึ่ง นะครับจะให้ทำการวิเคราะห์ ด้วย วิธีเอนไซม์สำหรับการหา DO นะครับ ส่วนตัวที่ 4 คือ BOD นะครับ BOD เนี่ยน่าจะพอได้ยินมาบ้าง นะครับในการเรียน BOD เป็นคำย่อ ย่อมาจากคำว่า Biochemical Oxygen Demand เป็นการหาว่าในน้ำนั้นเนี่ยมันมีความสกปรกมากน้อยเท่าไหร่บ้าง แต่ความสกปรกเนี่ยเราไม่ได้วัดความสกปรกโดยตรง แต่เราจะวัดอ้อมไปโดยดูว่าในน้ำนั้นเนี่ยมันมีสารอาหารที่จุลินทรีย์มันกินอยู่เท่าไหร่นะครับ เขาก็มีการเทียบเคียงว่าถ้าจุลินทรีย์มันกินสารอาหารในน้ำเยอะ แสดงว่ามันก็ต้องมีการดำรงชีวิต มันมีการหายใจนะครับ การหายใจของจุลินทรีย์นั้นก็ต้องมีการใช้ออกซิเจนทำให้ออกซิเจนในน้ำนั้นลดลงเพื่อใช้เพื่อตัวมันเจริญเติบโตในการกินอาหารอะไรต่างๆ BOD ก็เลยเป็นการวัดค่าออกซิเจน